ครับ เดี๋ยว คลิปนี้จะ เอา อาหารให้ไส้เดือนกินนะครับนี่วันนี้อาหารจัดเต็มแบบจัดเต็มเลยครับอันนี้ เอาวันนี้ถอนหญ้ามาต้นเบ้อเร่อเลยนะครับ แต่เดี๋ยวเราต้องทยอยตัดแล้วพวก ใบไม้สดอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็เศษผัก เปลือกผลไม้อย่างเงี้ย วันนี้จัดให้เต็มที่เลยครับ ให้พนักงานผลิตปุ๋ยนะครับ ผลิตปุ๋ยของเรานี่ เขาเริ่มจะกินหมดแล้วครับนี่ เริ่มจะเป็นมูลอย่างเงี้ยย่อยจับแล้วมันก็ นั่นได้แล้วครับเดี๋ยวเราจะเริ่มกันเลยครับ ใส่ปุ๋ยวันนี้ มาให้ไส้เดือนกินครับผม อันนี้บู AF ไอกระป๋องนี้บู AF นะครับ เขากินเก่งมากนะครับ แป๊บๆหมดแล้วแป๊บๆหมดแล้ว เนี่ยไส้เดือน แป๊บๆก็หมด ใส่กล้วย2 อันนะครับ แล้วก็ บวบ เปลือกบวบ พวกต้นหญ้า เอาให้เขากินฝั่งนี้ครับ เฮ้ย หมาก็มากวนอย่างเลยครับ ใบไม้สดอะไรใบไม้อย่างเงี้ย ไม่ทิ้งนะครับไม่ทิ้ง เอามาทำ อย่างนี้ครับให้เป็นอาหารไส้เดือนแล้วก็เอามูลไส้เดือนไปใช้ต่อครับ ธรรมชาติครับธรรมชาติ แท้ๆนะครับธรรมชาติ 100% ไม่ใช้สารเคมี ไม่เอา กบ บู ไส้เดือนบูครับ ไม่ถึงเวลาครับเดี๋ยวถึงเวลาจะแยก นะครับบู AF ไม่ให้รวมกันแล้วนะแต่ตอนนี้ต้องรวมกันไปก่อนครับ เนี่ยสังเกตนะครับดินก็เริ่มที่ไส้เดือนอยู่ bedding ที่มันอยู่ จะเริ่มแบบเป็นเงี้ยร่วนๆแล้วนะครับ ต้องพลิกกลับผมต้องมาใส่อาหารตลอดเติมอาหารใส่ตลอดครับเพราะว่าบางที กลัวเขากิน ไม่อิ่มอะไรอย่างเงี้ย ความเคยชินนะครับเราเลี้ยงสัตว์เลี้ยงอะไรกลัวมันกินไม่อิ่มอย่างเงี้ยครับ เรา จะแบบว่า กลัวมีพวกอะไรปะปนก็ต้องมาดูด้วยครับเผื่อมีตัวอะไรมาฝังตัวอยู่ จะได้จัดการมันได้ครับ หญ้าเยอะอะไรนี้ก็ให้ไส้เดือนกินได้ครับไม่ต้องทิ้ง เอาให้ ทำให้มันเกิดประโยชน์ครับไม่ต้องทำให้มัน สูญเปล่าครับ นี่ ถอนออกมาอะไรออกมา เศษผักเศษอะไรอย่างเงี้ย ผมก็มาให้ไส้เดือนกินตลอดครับ ทนยาแข็งๆเนี่ย เดี๋ยว กบลงไปครับกบ ไส้เดือนมีกินยาวๆเลยครับไส้เดือน ไม่มีอด ครับผม โอ้ยาวเกิน เดี๋ยวลืมตัด ครับ เดี๋ยวก่อน เติมมันนี้กัน ไส้เดือนไม่กินไม่หมดก็ให้ไก่ครับ อันนี้ ให้ไทเกอร์ของเราครับ ให้พยัคฆ์ ของเราครับ อันนี้ก็จัดเต็มเหมือนกันครับจัดเต็ม เนี่ยมันเริ่มเป็นแบบว่ามันร่วนๆมันร่วนๆแล้วครับ เดี๋ยวให้มันแห้งต้องรอให้แห้งครับ น่าจะหลังสงกรานต์นะครับกลับมาน่าจะแห้งพอดีครับ กลับมาน่าจะแห้งพอดีแล้วเราก็ เดี๋ยวเรามาร่อนเอามาร่อนนะครับ ร่อนเดี๋ยวทำคลิปให้ดูครับ เดี๋ยว ขออนุญาตนะครับเดี๋ยวตัด เอามีดตัดยาวนะครับตัดให้มัน ไอ้นี่หน่อย สั้นๆตัดยาวนะครับเดี๋ยว กำ ตัดแบบไวเลยครับวันนี้ เดี๋ยวกำ ขยี้เดี๋ยวเอาไปวางเดี๋ยวเอาลงไว้ ไส้เดือนหนีไปอยู่ข้างล่างข้างใต้หมดเลยไม่ค่อยขึ้นมาข้างบน เดี๋ยว ไส้เดือนอยู่ข้างล่างเนี่ยอยู่ข้างล่างหมดเลยครับ อยู่ข้างล่างเดี๋ยวนี่ผมเอาโกยขึ้นมาไม่ได้อะไรครับจะเอาอาหารให้เขากินนะครับเพราะว่าเขาอยู่ข้างล่างกัน เอาฝังไว้ ยาสดนะครับยาสด ยาอะไรไม่รู้มาขึ้นผมก็ว่าอยู่ทำไมต้นไม้ไม่ค่อยโต บางทีก็ปลูกไปก็ไม่โตบ้างอะไรตายบ้างเงี้ย ยาขึ้น ต้นเบลอเลยครับยา ถอนหญ้าอะไรหญ้าใส่ไปหมด มีประโยชน์หมดครับแต่แค่เราไม่รู้จะใช้ยังไงเท่านั้นเองครับ ชึบ กบไป ถึงเวลาร่อนเดี๋ยวจะแยกเอาพวกลูกพวกนี้ไปขยายพันธุ์ต่อนะครับแต่ตอนนี้ยังไม่มีที่เลี้ยงรังเลี้ยงยังไม่ซื้อมาครับ ต้องรอกันครับรอซื้อมา มีเปลือกพวกนี้มันก็ยังกินไม่หมดนะครับ ไทเกอร์ข้อเสียอย่างหนึ่งคือกินช้านะครับ กินไม่เก่งเท่า AF AF แป๊บเดียวใส่ย่อยๆไปเลยครับ เลี้ยงอะไรเน้นๆให้กินเยอะๆไว้ก่อนครับ ประชากรจะได้เพิ่มจะได้มีลูกมีหลานเยอะๆ เก็บให้ดีเลยครับ พวกผมชอบแบบว่าชอบใช้ ชอบแบบว่าไม่ชอบ ทิ้งอะไรมันสูญเปล่าใช้ให้เป็นประโยชน์ให้หมดครับ พวกใบไม้เศษไม้อะไรพวกนี้เอาเป็นอาหารไส้เดือนให้หมด ครับผม กลับมาไม่รู้จะย่อยหมดเปล่าครับ บางทีท่อนพวกนี้มันแข็งนะครับ เนี่ยลูกพยัคฆ์เดี๋ยว จะทำรอแล้วร่อนมูลนะครับแล้วเราจะทำ อีกคลิปหนึ่งให้ดูครับแยกลูกไส้เดือนแล้วก็เอาลูกไส้เดือนไปเลี้ยงขยายพันธุ์ต่อนะครับผม เนี่ยเปลือกมะละกอเปลือกอะไรอย่างเงี้ย ก็เอามาใส่ไว้ครับ เนี่ยครับ เนี่ยเศษมันเหลืออย่างเงี้ย โยนให้ไก่กินครับ โยนให้ไก่กิน ครับผมก็ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและเพื่อสนับสนุนผมด้วยนะครับ ครับผมก็คลิปนี้ ฝากเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ